ประเทศไทยเปิดตัวโทฟี่ ไทย จี พี พร้อมชวนแฟนความเร็วทั่วโลก ร่วมกันนับถอยหลังสู่สัปดาห์แห่งประวัติศาสตร์ของมอเตอร์สปอร์ตไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย หน่วยงานภาครัฐเอกชน แถลงเปิดตัวถ้วยรางวัลโมโตจีพีรายการ โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสอง พร้อมชวนแฟนมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลกกับสุดยอดอีเวนต์กีฬาระดับพรีเมียม ที่จะระเบิดศึกในวันที่ สามสิบ กันยายนจนถึง สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพิพัฒน์เผยแนวคิดการออกแบบผสมผสานความมหัศจรรย์ของปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ลอดช่องประตูของปราสาทหินพนมรุ้งสื่อสารอัตลักษณ์ความเป็นไทยด้วยตัวละครหนุมานและลายเส้นแท็กของสนามช้างที่เป็นสนามแข่งขันเข้าด้วยกันภายในงานยังมีกิจกรรมในเทศกาลความเร็วยิ่งใหญ่อีกมากมายจัดเต็มทุกบูธทุกภาคส่วนรอต้อนรับผู้ชมและผู้ติดตามตลอด สาม วันเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สโมสรราชพฤกษ์คลับกรุงเทพ นายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธาน พร้อมด้วยตัวแทนผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนนำโดย นำโดยการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดบุรีรัมย์ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กปท.กรมการขนส่งทางบก บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน โดยเครื่องดื่มตาช้าง บริษัทไทยฮอนด้าจำกัด บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต รวมทั้งสื่อมวลชนและผู้สนับสนุนร่วมงานจำนวนมาก ด้านนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า
อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ ว่าทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยการกีฬาแห่งประเทศไทย เราก็จะได้ไปจัดออกบูธนะครับ แนะนำการท่องเที่ยวในห้าภูมิภาคแล้วสมมติว่า กรณีของการกีฬาเนี่ยเราก็จะ ประชาสัมพันธ์ว่าในปีนี้และปีหน้าเนี่ยเราจะมีจัดอีเวนต์ใหญ่ๆในประเทศไทย ที่เป็นอีเวนต์ระดับนานาชาติเนี่ยมีกี่อีเวนต์อะไรบ้างแต่ที่สำคัญที่สุดครับ สำหรับ จังหวัดบุรีรัมย์เราก็จะเชิญให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเชิญไปชมหมู่บ้านนกกระเรียนไทยนะครับซึ่งผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นไฮไลท์ส่วนหนึ่งแต่ที่สำคัญที่สุดก็ เราจะได้เห็นวันนี้นะฮะจากการที่พวกเราได้ถ่ายรูปไปแล้วก็คือรูปแบบถ้วยรางวัลซึ่งเป็นรูปแบบใหม่เราจะเห็นว่า ในรูปแบบรางวัลเนี่ยเราจะ อิงแบบปราสาทพนมรุ้งคือมี สิบห้า ช่องประตู ในขณะที่แสงอาทิตย์ส่องเข้าไปเนี่ยใน สิบห้า ช่องประตูเนี่ยเป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราต้องการรังสรรค์และที่แน่นอนไปกว่านั้นก็คือทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้เตรียมความพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าตั้งแต่ คุณก้าวลงจากเครื่องบิน หรือเตรียมการเตรียมความพร้อมสำหรับสนามบินที่พร้อมที่จะรับเครื่องบิน จากนานาชาติไม่ว่าคุณจะมาเป็นเจ็ตส่วนตัวหรือเป็นเครื่องบินโดยสารไม่ว่าลำใหญ่หรือลำเล็กนะฮะทางจังหวัดบุรีรัมย์มีความพร้อมแล้วก็ทางเรื่องของการขนส่งทางบกก็มีจากในแต่ละจังหวัดจังหวัดเนี่ยทุกๆสิบห้านาทีต่อหนึ่งเที่ยวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่คุณจะเดินทางเข้ามาในจังหวัดบุรีรัมย์ เรามีความพร้อมหมดแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นผมเชื่อว่าขณะนี้นะฮะห้องพักในจังหวัดบุรีรัมย์น่าจะเต็มหมดแล้วและโดยเฉพาะจังหวัดข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษนะครับจังหวัดสุรินทร์โคราชอ่าก็คือนครราชสีมาสารคามแถบนี้น่าจะเต็ม และทางจังหวัดโดยเฉพาะผู้จัดการแข่งขันเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของเต็นท์ สำหรับ ให้ใครที่ยังไม่มีที่พักก็ไปจับจองที่พัก ในเต็นท์ได้นะครับแต่วันนี้เนี่ยก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับ ในพื้นที่หลัก เราขายบัตรครบเรียบร้อยหมดแต่ก็ยังมีพื้นที่รองก็ ยังมีบัตรหลงเหลืออยู่บ้างก็อยากจะให้พวกเราพี่น้องคนไทยนะฮะช่วยๆกันสนับสนุนเข้าไปจับจองและไปเชียร์นักแข่งของไทยเรานะครับในรุ่นมอเตอร์ มอเตอร์ทูนะฮะ สมเกียรติจันทากับอะไรท่าน คีเบนเควินกูโบนะฮะซึ่งเป็นเยาวชนของไทยเราที่ได้ เป็นการบ่มเพาะเป็นการสร้างขึ้นมาจากบริษัท Honda และบริษัท Yamaha ผมหวังว่านักแข่งทั้งสองท่านของเราเนี่ยในระยะเวลาใกล้ก็จะได้ขึ้นไปสู่ โมโตจีพี ให้ได้นะครับนี่ก็คือเป็นความหวังของนักกีฬาของไทยซึ่งผมเชื่อว่าความสามารถของนักกีฬาไทยเราโดยเฉพาะประเภทเดียวเราไม่เป็นรองใครในโลกเพราะฉะนั้นก็ช่วยๆกันมาเชียร์น้องๆ ทั้งสองท่านนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ การที่เราได้มีการจัด โมโตจีพี โดยสปอนเซอร์หลักก็คือ โอ อาร์ ก็คือใช้คำว่า โอ อาร์ Thailand กลางปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็มีสปอนเซอร์ ยังอีกหลายๆสปอนเซอร์แต่เฉพาะ ทาง Yamaha และทาง Honda ก็เป็นสปอนเซอร์หลัก แต่การที่เราจัดครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการ ทำเรื่องของกีฬาเพื่อการท่องเที่ยวหรือ sport tourism ซึ่งตรงนี้ผมมั่นใจนะฮะในปี เมื่อสองปีที่แล้วเรามีรายได้จากการจัดการแข่งขันและจากการท่องเที่ยวเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้านบาท แต่ปีนี้เนี่ยเรามีในอดีตเรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าชมประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จากการที่มีการจองบัตรเข้ามาล่วงหน้าเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวและมาชมการแข่งขันจากชาวต่างชาติเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เมื่อมีการจัดการแข่งขันครบสามวันผมมั่นใจว่าปีนี้เราน่าจะมีการ รับรู้รายได้น่าจะไม่น้อยกว่า สี่พัน ล้านถึงอาจจะ เลยไปถึง ห้าพัน ล้านบาทได้ซึ่งตรงนั้นก็คงจะต้องให้ทางกระทรวงและทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเก็บตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ขอเชิญพี่น้องคนไทยทุกๆคนนะฮะช่วยๆกันเชียร์เยาวชนไทยของเราแล้วก็ช่วยๆกันเชียร์การจัดกิจกรรมการแข่งขัน โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง เนี่ยในปีที่สามซึ่งเราก็จะมีปีที่สี่ ห้า หก ไปอีกสี่ปีข้างหน้านะครับ ซึ่งยังไงก็แล้วแต่นี่เป็นกิจกรรมเป็นอีกอีเวนต์หนึ่งซึ่งคนไทยเราสามารถจัดในระดับโลกและเราก็ได้ เป็นแชมป์ในในการที่มีผู้ชมสูงสุดถึงสองปีซ้อนครับคิดว่าปีนี้นะครับก็ เรามีการเตรียมความพร้อมอย่างน้อยที่สุดเรามีเวลาว่างสองปีผมเชื่อว่า จังหวัดบุรีรัมย์มีการเตรียมความพร้อมอย่างดีมาแล้วเพราะในอดีตสองปีที่ผ่านมาที่มีการแข่งขันเรารู้แล้วว่าเรามีจุดบกพร่องอะไรบ้างที่เป็นจุดบกพร่องเล็กๆน้อยๆนะครับเราได้รับการแก้ไขโดยเฉพาะสถานที่จอดรถการเดินทางหรือสถานที่พัก ซึ่งการเตรียมความพร้อมเมื่อที่พักในสถานที่พักต่างๆไม่พอเราก็เลยเอาเต็นท์มาให้เพื่อสำรองไม่ต้องว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมีการต่อว่าต่อขานว่าจัดกิจกรรมได้แต่ไม่มีที่พักให้สำหรับคนที่มาชมการแข่งขันสิ่งเหล่านี้ผมมั่นใจนะครับว่าทางบุรีรัมย์ได้จัดการเรียบร้อยซึ่งวันที่ ยี่สิบแปด ผมก็จะไปดูความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย ถึงวันนี้เราพร้อมแล้วถึงวันที่ ยี่สิบแปด ผมคิดว่าต้องเฟิร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนแต่ยังไงก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอให้พวกเราพี่น้องสื่อมวลชนช่วยๆกันประชาสัมพันธ์นะครับ การแข่งขันการจัดมหกรรมแข่งขัน โอ อาร์ Thailand Grand Prix สองพันยี่สิบสอง ในปีนี้ในวันที่ สามสิบ กันยาวันที่ หนึ่ง ตุลาวันที่ สอง ตุลาเราไปร่วมกัน ไปเจอกันและไปร่วมกันเชียร์ เยาวชนของไทยเราทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ